หลังกรมควบคุมมลพิษประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มสูงเกินค่ามาตรฐานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล คุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีส้ม เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน เนื่องจากเป็นช่วงปลายฤดูฝน ทำให้ปริมาณฝนขาดช่วง ประกอบกับมวลอากาศเย็นเริ่มเข้ามาปกคลุมในพื้นที่และมีลมอ่อน ส่งผลให้การระบายฝุ่นละอองในพื้นที่ไม่ดีเท่าที่ควรและเกิดการสะสมในพื้นที่ โดยนายปิ่นศักดิ์สุรัสวดี อธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่า จำเป็นต้องควบคุมและลดการระบายฝุ่นละอองจากแหล่งกำเนิดต่างๆต่อเนื่อง สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐาน ควรเฝ้าระวังสุขภาพ ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง หากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์นอกจากนี้ยังได้ยกระดับติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศทั่วประเทศไปแล้ว หกสิบห้า จังหวัดและเตรียมความพร้อมหน่วยตรวจวัดคุณภาพอากาศเคลื่อนที่ ยี่สิบเก้า หน่วย เพื่อตรวจวัดในพื้นที่ยุทธศาสตร์ และส่งข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ประโยชน์ ควบคู่กับยกระดับการสื่อสารแจ้งเตือนให้กับประชาชน คาดการณ์พยากรณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กล่วงหน้า และแสดงค่าผลการตรวจวัดฝุ่น ด้วยการเน้นความคล่องตัว การสื่อสารต่อเนื่องเข้าใจง่าย เข้าถึงประชาชนได้โดยตรงทุกกลุ่มเป้าหมาย
ในด้านการพัฒนานวัตกรรมกรมควบคุมมลพิษได้ร่วมกับทางสกสวและสสสนะครับในการที่จะขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจากแหล่งกำเนิดทางภาคการเกษตรภาคป่าไม้ภาคคมนาคมหมอกควันข้ามแดนรวมทั้งขับเคลื่อนในการจัดทำ Big Data นะครับเรื่องข้อมูลของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลให้ทุกหน่วยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ
ขณะที่กรุงเทพมหานครมุ่งพัฒนาระบบเฝ้าระวังและคาดการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมหาแนวทางป้องกันฝุ่นอย่างมีประสิทธิภาพแบบครบวงจร นายเอกวรัญญู อัมรปาน ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และโฆษกของกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าสำนักสิ่งแวดล้อมคิดวิธีรับมือและเฝ้าระวังปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้เป็นสาม part ได้แก่ part การกำจัดต้นตอ part ต่อมาคือการป้องกันการแก้ปัญหาในแต่ละจุดและ part การดูแลประชาชน
ตอนนี้เรากำลังคุยว่าจะเร่งอยู่ก็คือเรื่องของการดูเรื่องของบรรทุกขนาดใหญ่ที่มันเข้ามาในไซต์งานต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้เห็นเร็วๆนี้ว่าจะมีอะไรคืบหน้าบ้างเพราะว่าท่านผู้ว่าเรียกไปคุยอยู่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำก็คือเราคงต้องไปคุยกับตัวของรัฐบาลที่ตอนนี้ท่านก็มีนโยบายมาอยู่แล้วเนอะคือของเราเรามีนโยบายไม่ต่ำกว่าสิบนโยบายเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นทั้งทางตรงและทางอ้อมถ้าทางอ้อมเนี่ยมีเพิ่มอีกเยอะเลยเราใช้เราขันน็อตนโยบายเดิมให้ดียิ่งขึ้นและเตรียมการให้ดียิ่งขึ้น
ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามตรวจสอบสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai และ Air บี เค เค ปิยาพันธ์ยางเทียน รายงาน